กลุ่มทำงานแบบสับสับสน ได้เลือกลงพื้นที่ชุมชนที่โรงเรียนเทศบาลหนึ่งเมืองคอหงส์ หลักการและเหตุผล กลุ่มทำงานแบบสับสับสน ได้ลงพื้นที่โรงเรียนเทศบาลหนึ่งเมืองคอหงส์และได้มีการสำรวจพื้นที่รอบโรงเรียนและภายในอาคารเรียน รวมถึงสอบถามข้อมูลผู้อำนวยการและบุคลากรภายในโรงเรียน ให้ความเห็นว่าต้องการสื่อการสอนที่มีความหลากหลายที่สอดคล้องกับเนื้อหาและหลักสูตร โดยคุณครูรายวิชาคณิตศาสตร์ต้องการสื่อการสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ที่มีรูปแบบที่หลากหลาย ด้วยเหตุผลนี้กลุ่มทำงานแบบสับสับสนจึงเล็งเห็นปัญหาและมีความสนใจสร้างสื่อการสอนรายวิชาคณิตศาสตร์ โดยที่กลุ่มของพวกเราจะสร้างสื่อการสอนและนำสื่อเข้าไปสร้างความคุ้นเคยให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองและส่งมอบสื่อให้ทางโรงเรียนเพื่อเสริมสร้างการเรียนรู้และเพิ่มความสนุกสนานในการเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์ วัตถุประสงค์โครงการ เพื่อผลิตสื่อการสอนวิชาคณิตศาสตร์สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองและเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองโรงเรียนเทศบาลหนึ่งเมืองคอหงส์เข้าใจคณิตศาสตร์ผ่านการทำกิจกรรมที่สนุกสนานจากสื่อการสอนที่ผู้จัดทำสร้างขึ้น การดำเนินกิจกรรมให้แก่น้องๆชั้นประถมศึกษาปีที่สองจำนวน สี่สิบเอ็ด คน ตามแผนขั้นตอนการดำเนินการทางกลุ่มได้ช่วยกันออกแบบสื่อการสอนและช่วยกันทำสื่อเป็นสื่อนาฬิกาจำนวนสองชิ้นและสื่อแผนภูมิรูปภาพหนึ่งชิ้นสำหรับทำกิจกรรมโดยทางกลุ่มผู้จัดจะจัดกิจกรรมสองกิจกรรมให้แก่น้องๆ กิจกรรมที่หนึ่งทบทวนความรู้ในเรื่องของนาฬิกาทางกลุ่มผู้จัดจะทบทวนความรู้เรื่องการดูเวลาการหมุนเวลาที่น้องๆเคยเรียนมาหมุนเวลาให้ตรงกับโจทย์ที่ผู้จัดกำหนดและแบ่งกลุ่มน้องๆแข่งกันเพื่อรับรางวัลโดยจะให้น้องๆหมุนเข็มนาฬิกาให้ตรงกับโจทย์ กิจกรรมที่สองแผนภูมิรูปภาพโดยทางผู้จัดจะสอนในเรื่องของแผนภูมิรูปภาพเบื้องต้นให้แก่น้องๆโดยทางผู้จัดจะคิดโจทย์และกำหนดโจทย์เป็นรูปผลไม้และให้น้องๆช่วยกันตอบคำถามและแข่งกันด้วยวิธีการให้ออกมาติดการ์ดรูปภาพตามจำนวนที่โจทย์กำหนด และสุดท้ายให้น้องๆช่วยกันคิดโจทย์แผนภูมิรูปภาพขึ้นมาโดยทางผู้จัดจะกำหนดกรอบโจทย์ให้น้องๆเพื่อให้น้องๆฝึกคิดและเพื่อตรวจสอบว่าน้องๆเข้าใจเนื้อหาที่สอนหรือไม่ ต่อไปจะเป็นการให้น้องๆประเมินความพึงพอใจต่อกิจกรรม สำหรับปัญหาและอุปสรรคที่พบเจอก็คือการประสานงานและเวลาการทำงานของสมาชิกในกลุ่มไม่สอดคล้องกันแนวทางการแก้ไขของกลุ่มก็คือประชุมพูดคุยแบ่งหน้าที่ตามความเหมาะสมของแต่ละคนและเลือกเวลาที่สมาชิกสะดวกทำงานมากที่สุด พวกเรากลุ่มทำงานแบบสับสับสนจากคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ขอขอบคุณทางโรงเรียนเทศบาลหนึ่งเมืองคอหงส์ที่ให้พวกเราเข้าไปทำโครงการสื่อการสอนสื่อด้วยใจและขอบคุณทางอาจารย์ที่มอบโอกาสให้พวกเราเข้าไปทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมครับ